ครับ สวัสดีครับผมสมรัตน์นะครับจาก ENERPAC นะครับร่วมด้วยกับทางบริษัท CAPE Industrial นะครับวันนี้เราก็มาทดสอบนะครับเรียกว่า Torque Checker นะครับในรุ่นของ STTC 4000 นะครับทดสอบว่าอะไรทดสอบว่าตัว Torque ที่สามารถที่จะวัดออกมาได้แล้วเนี่ยนะครับมีค่าที่ได้ผล output ออกมาเนี่ยเมื่อเทียบเคียงกับตัว Torque Calibrator ที่เป็น Master แล้วเนี่ยจะมีค่าความต่างกันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะมาทดสอบโดยใช้หัว torque นะครับเป็นไฮดรอลิก torque รุ่น S3000 PX นะครับตรงนี้รวมถึงในตัวปั๊มที่เราใช้ก็จะเป็นรุ่น XC นะครับ ที่เป็นแบบแบตเตอรี่นะครับลองให้ดูกันนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ตัว Master ก่อนนะครับสำหรับ Master ตัวนี้นะครับสามารถวัดได้แทบจะทุกรุ่นนะครับของหัว torque นะครับส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราต้องการตัว calibrator เราก็จะวัดจากหัว torque ที่เป็น calibrator แบบนี้นะครับโอเคเราจะเริ่มกันนะครับที่เราใช้ pressure อยู่ที่ 2,000 psi นะครับแล้วก็เราจะมีตารางเปรียบเทียบให้ดูเดี๋ยวจะมีขึ้นตารางให้นะครับโอเคเราเริ่มกันเลยแล้วกันว่า output จะออกมาเท่าไหร่ที่ 2,000 psi เท่ากับ 685 นะครับ ครั้งที่ 1 นะครับ ครั้งที่ 2 683 84 นะครับ ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 3 ได้ 684 นะครับ ก็เฉลี่ยโดยประมาณ 683 ถึง 684 โอเคครับ หลังจากที่เราทดสอบกับตัว Calibrator Master แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกับตัว Torque Checker รุ่น STTC 4000 นะครับโอเคเราก็จะย้ายนะครับลูกบล็อก นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เสียบหัวไป นั้นเลื่อนเข้าไปขัดให้สุดนะครับ นะหลังจากนั้นนะครับเราก็กดเปิดปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนหน่วยนะครับเป็นฟุตปอนด์นะครับโอเค นะครับรุ่นนี้เนี่ยขออนุญาตนิดนึงนะครับรุ่นนี้เป็น Torque Checker รุ่น STTC 4000 นะครับ อันนี้จะเป็นCertificate of Calibration นะครับออกโดยทาง ENERPAC นะครับตัวนี้จะบวกลบอยู่ที่ประมาณ 1% นะครับค่า Error ที่เกิดขึ้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบที่ตัวเครื่อง Torque Checker เลยนะครับปรับให้แน่นก่อนนะครับนะแล้วจับให้นะครับแล้วเราก็กดนะครับ pressure ที่ใช้ที่ 2,000 psi เหมือนเดิมนะครับ 1 2 3 ครั้งที่1นะครับแล้วกดครั้งที่2 686นะครับครั้งที่3 685 686นะครับโดยเฉลี่ยนะครับเลเซว่า686 685แล้วกันนะครับ โอเค นะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะเอาค่าที่ได้นะครับมา ดูค่าความต่างที่เกิดขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีเป็นตารางขึ้นให้ดูนะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้